ชาวเน็ตตกใจหนักมากพิธีกรดังโดนขุดภาพสมัยพึ่งเข้าวงการ เป็นที่ฮือฮามากๆในตอนนี้ที่หนุ่มกันพิธีกรดังในรายการโดนขุดภาพ สมัยที่เจ้าตัวนั้นเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆโดยสาวเจี๊ยบนั้นได้นำภาพของหนุ่มกันมาลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นสุดฮาเอาไว้อีกว่าเจี๊ยบ เท่านั้นที่ได้ Happy Birthday ฟลุกขอให้ฟลุกมีความสุขมากๆกลับตัวเป็นคนดีเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกและภรรยา ขอให้ฟลุกสุขภาพแข็งแรงมีแรงถอดเสื้อโชว์ได้ตลอดไปแอดกันกันตถาวรขออภัยนะคะแอดพลอยอิยดา ซึ่งงานนี้ทางด้านหนุ่มกันพอได้เห็นรูปและคำอวยพรวันเกิดของสาวเจี๊ยบ นั้นก็ถึงกับรีบเขียนคอมเมนต์พร้อมกับปักหมุดไว้ว่าแบบนี้เล่นกรูละพี่เจี๊ยบได้ได้ปีหน้าเรามาสู้กันใหม่ขอบคุณครับ คุณเจอรูปสต็อกในคลังรูปผมแน่แน่หือหือบอกได้เลยว่าแฟชั่นช่วงวัยรุ่นของหนุ่มกันนั้นสุดจี๊ดจ๊าดมากๆซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แซว หนุ่มกันเป็นจำนวนมาก